ชมการทำงานของน้องเล็กครับผม น้องเล็กก็ช่วยดัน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 นะครับผม ชมวิวหนองหานนะครับผมแล้วก็น้องกลางนะครับผม เช็คเรือหน่อย จะแดดจะฝนจะร้อน ทีมงานเราก็ พร้อมนะครับผม นะครับผม หนองหานสกลนครนะครับ น้องเล็กก็ดันดันดันนะครับผม ภารกิจของทีมงานเรา พี่ใหญ่ก็ เก็บวัชพืชนะครับผมขึ้นหลังรถนะครับผม นี่ครับผมภารกิจนะครับผม ต้องถ่ายในระยะปลอดภัยครับผมเผื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับผมก็ต้อง ภาพอาจจะไม่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เพราะว่าเป็นถนนนะครับผมจะมีรถวิ่งตลอดนะครับผม ต้องถ่ายใต้ต้นร่มร่มไม้นะครับผม อาจจะมีเสียงลมบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แดดแต่ก็ยังมีลมนะครับผม ชมน้องกลางกันต่อครับผม พร้อมครับผมสำหรับงานออกพรรษานะครับผม ครับทีมงานรักหนองหาน พี่ใหญ่น้องกลางน้องเล็กครับผมนะครับผม ลุยเข้าไป พวกเราทีมงานพันแกร่ง สู้สุดไม่เคยอ่อนแรง ทีมงานเราแกร่งเกินใครครับผม เพลงในสไตล์ของหนุ่มสกลนะครับผม ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน พวกเราไม่เคยย่อท้อ ความหวังลูกเมียยังรอ จะขอกัดฟันสู้ทน แม้ว่าเงินเดือนน้อย จะทำด้วยความอดทน หวังว่าชีวิตไม่อับจน มีความสุขล้นเหมือนใครใคร ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่ขอไว้ลายด้วยศักดิ์ศรี ขอตอบแทนบุญคุณความดี ณ ที่แห่งนี้ หนองหานสกลนครบ้านเฮานะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอลาไปด้วยภาพ น้องเล็กนะครับผม แล้วก็หนองหานสกลนครบ้านเฮา สวัสดีครับ